สวัสดีค่ะทุกคนดูผักคาวตองค่ะ ออกมาข้างนอกจากแปลงผักนะคะ ไหนก็จะจิ้มไปปลูกในแปลงผักอีกแปลงนึงค่ะ เยอะแยะเลยจ้ะ ที่จริงต้องเอาเสียมมาขุดดีกว่าเนาะ หล่นๆจ้ะ นี่ค่ะทุกคนไหนก็จะปลูกในยางรถนะคะ ก็ได้มาเป็นบางส่วนค่ะ ส่วนอันนี้ก็เราก็จิ้มลงไปเลยนะ ปลูกง่ายๆค่ะ อันนี้ที่เหลือจากเรากินนะคะ นี่เขาก็มีรากมาละ แล้วก็ปลูกไปเลยจ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ปลูกครั้งเดียวแล้วก็กินได้เรื่อยๆ ตอนนี้ผักคาวตอง คาวทองของเราก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ